ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ความงามของการยอมรับกลายเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ในใจเราเองการยอมรับว่าวัยชรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ควรหนีหรือปฏิเสธกลับเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูให้เราเข้าใจและรักตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต การยอมรับนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการปล่อยวางความคาดหวังและเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของเราที่ไม่ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาหรืออายุ เมื่อเราเริ่มเข้าใจและยอมรับความเป็นจริงนี้เราจะพบว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบของรูปลักษณ์ภายนอกอีกต่อไป แต่เป็นความรู้สึกภายในที่เรียบง่ายและแท้จริงความงามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ผิวพรรณที่ไร้ที่ติดแต่คือความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจความสามารถในการยิ้มรับกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตอย่างใจเย็นและมั่นคง หลายคนกลัววัยชราเพราะมองว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาจะสูญเสียความสดใสความแข็งแรงและความโดดเด่นในสายตาคนอื่นแต่จริงๆแล้ววัยชราเป็นโอกาสที่จะแสดงให้โลกเห็นถึงความงามที่แท้จริงในตัวเองความละเอียดอ่อนความสุขง่ายๆที่มาจากการเข้าใจและรักตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคำชมเชยหรือการยอมรับจากผู้อื่น การยอมรับวัยชรายังเป็นวิธีหนึ่งที่จะเชื่อมโยงกับความสุขที่แท้จริงการใช้ชีวิตด้วยใจกล้าและเปิดกว้างการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในร่างกายและจิตใจทำให้เราไม่ต้องกลัวความเสื่อมสภาพอีกต่อไปแต่กลับเป็นโอกาสในการปลุกแรงบันดาลใจใหม่ๆทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมายและความสุขในช่วงเวลาที่มีค่าเหล่านี้ โดยแท้จริงแล้วความงามของการยอมรับเป็นการปล่อยวางความเครียดและความวิตกกังวลการยอมรับช่วยให้เราหันมาใส่ใจกับสิ่งที่สำคัญเช่นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งความสุขในสิ่งเล็กน้อยและความผูกพันกับตัวเองและผู้อื่นเมื่อเราเปิดใจและรับฟังเสียงในใจเราจะค้นพบว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ความสมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยความสวยงามในความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละ สรุปง่ายๆคือการยอมรับวัยชราไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการยืนหยัด ในความเป็นตัวเองเรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าและความงามในทุกช่วงอายุชีวิตจะเป็นเหมือนภาพวาดที่เต็มไปด้วยสีสันและเรื่องราวที่ลึกซึ้งถ้าเราเปิดใจและกล้าที่จะยอมรับการเดินทางสายนี้จะเต็มไปด้วยความสุขความสงบและความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีวันจางหายไปไหน ตลอดชีวิตเราไม่ได้หยุดอยู่ในสถานะเดิมๆเสมอไปตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันที่เราก้าวเข้าสู่วัยชราชีวิตเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดหย่อนแต่ละช่วงวัยก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตทางกายภาพความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์หรือแม้แต่ความคิดและมุมมองที่เปลี่ยนไปตามประสบการณ์ที่สะสมมาทั้งชีวิต ในวัยเด็กเราเปรียบเสมือนภาพเปล่าที่คอยรอรับรู้และซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวจากเสียงหัวเราะจากพ่อแม่การเรียนรู้คำศัพท์แรกๆไปจนถึงการคลานและเดินได้เองแต่ในช่วงนี้จิตใจยังเป็นเหมือนฟองน้ำที่ดูดซึมสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่เราไม่ได้คิดวิเคราะห์อะไรลึกซึ้งหรอก แต่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการสร้างฐานรากของความรู้สึกและความนับถือในตัวเอง เมื่อเข้าใกล้วัยรุ่นความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเข้ามาอย่างรวดเร็วอารมณ์กลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ช่วงเวลาที่ต้องเรียนรู้การควบคุมความรู้สึกและสำรวจตัวเองในมิติใหม่ๆแรงบันดาลใจความอยากรู้อยากเห็นและความต้องการเป็นอิสระกลายเป็นแกนหลักของชีวิตวัยนี้แนวคิดและความเชื่อของเรากำลังถูกท้าทายและปรับเปลี่ยนเพื่อหาเส้นทางที่เป็นตัวเองที่สุดในการเดินทางต่อไป ในช่วงวัยผู้ใหญ่ความเปลี่ยนแปลงยังคงดำเนินไปความรับผิดชอบมากขึ้นกลายเป็นสิ่งที่เราทำความเข้าใจและยอมรับการสร้างครอบครัวการทำงานเพื่อความมั่นคงหรือแม้แต่การสร้างเป้าหมายในชีวิตล้วนเป็นกระบวนการที่ส่งผลต่อลักษณะนิสัยและความคิดจิตใจเราเริ่มเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเครียดหรือความผิดหวังในระดับที่มองเห็นได้ชัดขึ้น ความสามารถในการปรับตัวและความเข้าใจในตัวเองจึงกลายเป็นนวัตกรรมสำคัญ แต่ไม่ใช่แค่ช่วงวัยแรงกล้าหรือช่วงวัยที่วุ่นวายเท่านั้นที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงช่วงวัยสูงอายุเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเข้าใจว่าชีวิตเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันหยุดเมื่อเวลาผ่านไปเราจำเป็นต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกสูญเสียความเจ็บปวดหรือแม้แต่ความเปราะบางทำให้เราเข้าใจว่าความสุขและความสงบในใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่เป็นผลลัพธ์จากการยอมรับความจริงและใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่ ทุกช่วงวัยของชีวิตนี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนการเดินทางที่ไม่รู้จบ และแต่ละช่วงก็ให้บทเรียนสำคัญที่เรานำพามาใช้เป็นพลังในการเดินหน้าต่อไปแม้ความเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เราไม่สบายใจในบางครั้งแต่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นมีความเข้าใจในตัวเองมากขึ้นและสามารถสร้างความสุขได้แม้ในสภาพการที่ดูเหมือนจะไม่น่าพอใจที่สุดในตอนแรกจงให้ใจของคุณเปิดรับความเปลี่ยนแปลงเพราะสิ่งเหล่านี้คือเครื่องหมายของชีวิตที่กล้าหาญและงดงามในทุกช่วงวัยที่ผ่านไป ทุกคนคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ในความเป็นจริงแล้วมุมมองต่อวัยชราเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างลึกซึ้ง ความคิดแบบเดิมๆที่ว่าวัยชราเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บความเสื่อมถอยของร่างกาย หรือการสูญเสียความสามารถมักทำให้หลายคนรู้สึกกลัวหดหู่หรือรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียคุณค่า แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองและมองวัยชราว่าเป็นโอกาส นั่นอาจเป็นก้าวสำคัญสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตอีกช่วงหนึ่งที่เต็มไปด้วยความหมาย ลองนึกภาพดูว่าทุกช่วงชีวิตล้วนแต่เป็นโอกาสที่เราสามารถเติบโตเรียนรู้และสะสมประสบการณ์เมื่อเราวางใจกับความเปลี่ยนแปลงที่วัยชรานำมาสิ่งแรกที่อาจเกิดขึ้นคือความเข้าใจและความเมตตาที่เพิ่มขึ้นต่อตนเองและผู้อื่นช่วงเวลานี้อาจเป็นเวลาที่ทุกคนหยุดเพื่อทบทวนชีวิตมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เคยทำสำเร็จมองหาโอกาสที่จะทำสิ่งที่อยากทำแต่ลืมไปในอดีตซึ่งแท้จริงแล้วการเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้เป็นการเปิดรับความสุขจากการดำเนินชีวิตในแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรอื่นเลยนอกจากความสุขในวันนี้ วิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรามองวัยชราในแง่บวกคือการโฟกัสไปที่ความสามารถใหม่ๆ ที่สามารถพัฒนาได้ในช่วงนี้เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ งานอดิเรกที่สนใจการสร้างสังคม หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของความสงสารตัวเองออกกลายเป็นความภาคภูมิใจ การได้มีโอกาสใช้เวลามากขึ้น เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายและใจให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่จิตใจที่สบายขึ้นเท่านั้น แต่มันยังสร้างเสริมสุขภาพจิตและร่างกายให้แข็งแรงและยาวนานขึ้นด้วย ในความเป็นจริงแล้ววัยชราสามารถกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุข และความสำเร็จได้ถ้าหากเราเปิดใจยอมรับและเปลี่ยนมุมมองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลองคิดดูว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตคือของขวัญที่สร้างขึ้นด้วยตัวเราเองมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ผ่านไปแต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองและเลือกใช้ชีวิตในทุกๆวันเมื่อเรามองวัยชราเป็นโอกาสเราไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนความคิดแต่เปลี่ยนทั้งชีวิตให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความสุข ในทุกช่วงเวลาช่วงเวลานี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตที่มีคุณค่าในแบบที่เราไอ เมื่อเคยคาดคิดมาก่อนก็เป็นได้ ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเท่ากับความจริงที่ว่าเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน หลายคนตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่ได้ใช้ชีวิต ให้อย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เรายังมีมันอยู่หรือบางคนอาจจะรู้สึกเสียใจที่มาหันมาใส่ใจตัวเองตอนใกล้จะถึงวัยชราแล้ว แต่คุณรู้ไหม เรื่องราวจากผู้ที่ได้สัมผัสความสุขในวัยชรา เริ่มจากประสบการณ์และมุมมองที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือพวกเขาได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง และความหมายของชีวิต ในช่วงเวลาที่หลายคนอาจมองข้าม ลองนึกภาพผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วรู้สึกขอบคุณทุกลมหายใจที่เขามีโอกาสที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีกวันที่สดใส หรือแม้แต่เพียงการนั่งพักผ่อนในสวนเล็กๆข้างบ้านความสุขของเขาไม่ได้มาจากสิ่งของหรูหราหรือความสำเร็จทางวัตถุแต่เป็นจากความเรียบง่ายที่คนรุ่นใหม่อาจมองข้ามความสุขอยู่ใกล้ตัวแค่เอื้อมแต่เรากลับมองไม่เห็นเมื่อใจเรามุ่งมั่นแต่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่ดูเหมือนอยู่ไกล คนที่พบความสุขในวัยชราส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่เข้มแข็ง ทั้งทางใจ และความคิดเขามักจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางยอมรับในความเป็นจริงและสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เขามองว่าชีวิตเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนไม่ใช่การแข่งขันเพื่อที่ใครจะได้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในที่สุดพวกเขาสามารถสนุกกับความเรียบง่ายเช่นการพูดคุยกับเพื่อนบ้านหรือการเล่านิทานให้หลานฟังซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆที่เต็มไปด้วยความหมายอย่างลึกซึ้ง ความสุขในวัยชราย่อมเปลี่ยนเป็นสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นในใจคำพูดและรอยยิ้มของพวกเขาเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องมีความซับซ้อนมากมายก็สามารถค้นพบความสุขที่แท้จริงได้การใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมายและซาบซึ้งในแต่ละช่วงเวลานั้นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาอิ่มเอมใจแม้ร่างกายจะชราไปตามกาลเวลาแต่จิตใจและความสุขยังคงสดใส ถ้าคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจเหล่านั้น ลองมองรอบตัวคุณดูไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ทุกคนล้วนมีเรื่องราวที่น่าประทับใจแล้วสิ่งเหล่านั้น สามารถสอนเราได้มากมายบางทีความสุขอาจไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเพียงแค่เรามีใจเปิดกว้างและใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว หยุดพักใจสักนิดแล้วลองคิดดูว่าวันหนึ่งถ้าคุณได้ย้อนเวลากลับไปพูดคุยกับตัวเองในวัยหนุ่มสาวคุณอยากบอกอะไร คำตอบอาจเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ผู้สูงอายุหลายคนในวันนี้ได้เรียนรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้รอคอยให้ถึงวัยชราแต่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทั้งในช่วงเวลานี้และทุกช่วงของชีวิตคุณเอง ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเวลาที่อายุเพิ่มขึ้น แต่สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะทุกช่วงเวลาที่เรามีเป็นโอกาสที่เราได้สร้างความสุขและความทรงจำดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้างอย่างไม่รู้เบื่อ ในที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวนปีที่เรามีชีวิตแต่คือคุณภาพของชีวิตที่เราใช้ชีวิต ในทุกๆวันรวมถึงการปล่อยวางปล่อยใจ ให้เป็นธรรมชาติและมองหาแสงสว่างในความเรียบง่ายที่อยู่รอบตัวเราเสมอ เมื่อเราเติบโตขึ้น ความรู้สึกและความคิดของเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เรื่องราวของชีวิตและประสบการณ์ที่เราเจอมักจะพาเราไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยคำถามและคำตอบที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน แต่รู้ไหมว่าความเข้าใจในความรู้สึกของตัวเองนั้นเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้อย่างมั่นใจและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในวัยเด็กความรู้สึกมักจะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์และตรงไปตรงมาใครทำอะไรเราก็พร้อมที่จะตอบสนองอย่างเต็มที่ไม่มีกักเรายิ้มมองเมื่อดีใจร้องไห้เมื่อเศร้าความรู้สึกเหล่านี้เป็นเหมือนลักษณะนิสัยธรรมชาติที่เราเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวแต่พอเริ่มโตขึ้นความคิดและอารมณ์ก็ซับซ้อนขึ้นตามวัยทุกเรื่องดูเหมือนจะมีหลายมิติมากขึ้นเราเริ่มตั้งคำถามกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจและพยายามเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น ความรู้สึกไม่ใช่แค่ความสุขหรือความทุกข์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความกลัวความกังวลความหวังและความเศร้าทุกอารมณ์ล้วนมีเหตุผลและความหมายซ่อนอยู่ในตัวเองการทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกเช่นนั้นมันช่วยให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นได้ดีขึ้นการสังเกตและตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ส่วนหนึ่งของความเข้าใจนี้คือการรู้จักยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างไม่ตัดสินความรู้สึกเช่นความโกรธความเศร้าหรือความกลัวเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องปกปิด หรือบังคับไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่ควรให้พื้นที่กับมันและเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับความรู้สึกเหล่านั้นการเข้าใจว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตช่วยให้เราไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ยากจะรับได้ นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าความคิดและอารมณ์ของเรามีผลต่อพฤติกรรมอย่างไรเมื่อเราสามารถจับความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นเราจะสามารถเลือกตอบสนองในแบบที่สร้างสรรค์และเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นการรู้จักเก็บเกี่ยวความรู้สึกในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นการสร้างความสมดุลให้กับจิตใจและชีวิตประจำวัน บางครั้งความรู้สึกก็เหมือนกับคลื่นทะเลที่ซัดสาดเข้ามาเราไม่สามารถหยุดมันได้แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ และใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งการเข้าใจในความรู้สึกทำให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นกล้าเผชิญกับความไม่แน่นอนโดยไม่หวั่นไหวและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้าง ในที่สุดการเติบโตไม่ได้หมายความว่า เราจะเป็นผู้ที่หยุดรู้สึกหรือหยุดคิดแต่หมายความว่า เรายังสามารถเรียนรู้และเข้าใจความรู้สึกของตัวเองในทุกช่วงเวลายิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่เรายิ่งสามารถเดินผ่านเส้นทางชีวิตด้วยใจที่มั่นคงและพร้อมรับทุกความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเป็นครูที่ดีที่สุดของเราถ้าเราเปิดใจฟังและเรียนรู้จากมันอย่างเต็มที่โลกนี้ก็จะกลายเป็นที่ที่เราสามารถเข้าใจตัวเองและรักตัวเองได้อย่างแท้จริง ในชีวิตของเราการเชื่อมโยงกับผู้อื่นไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเวลาหนุ่มสาวหรือช่วงชีวิตที่วุ่นวายเท่านั้น แต่มันกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ช่วยให้หัวใจของเรายังคงแข็งแรงและจิตใจยังคงสดใสแม้ในวัยชรา ยิ่งเรามีความสัมพันธ์ที่ดีและลึกซึ้ง ยิ่งเราได้สร้างพื้นฐานของความสุขและความผาสุกให้กับตัวเอง บางทีเราอาจมองข้ามความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าชีวิตจะช้าและเงียบสงบไปแล้ววะ แต่ความจริงกลับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีความหมาย การเชื่อมโยงกับผู้อื่นในวัยชราไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดคุยหรือพบปะเท่านั้นแต่เป็นวิธีที่เราจะสร้างความเข้าใจและความรักที่ยั่งยืนร่วมกันเช่นการเล่าเรื่องในอดีตความสนใจในสิ่งที่เขาหรือเธอชอบหรือแม้แต่การแสดงความห่วงใยและความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความรู้สึกว่า เราไม่ใช่เพียงคนที่อยู่ในชีวิตพวกเขาแต่เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ของพวกเขาความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่จะสร้างความปลอดภัยและความสุขในใจของใครสักคนในช่วงเวลาที่ชีวิตอาจรู้สึกเปล่าเปลี่ยวและท้าทาย นอกจากนี้การพยายามเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ในวัยชราความเต็มใจที่จะรับฟังและเปิดใจต่อความคิดและความรู้สึกของกันและกันทำให้เราเข้าใกล้และเข้าใจในมุมมองของกันและกันมากขึ้นบางครั้งการแค่มีใครสักคนอยู่เคียงข้างรับฟังและให้คำปรึกษาในวันที่ทุกข์ใจก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว ในมุมมองของจิตวิทยาการสร้างความสัมพันธ์ในวัยชราไม่เพียงแต่เป็นการกระจายความสุขแต่ ยังเป็นวิธีหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและป้องกันภาวะซึมเศร้าและความโดดเดี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้สึกว่ามีใครสักคนที่ใส่ใจและเข้าใจเราทำให้สมองผลิตสารแห่งความสุขและความผ่อนคลายออกมาส่งผลดีต่อร่างกายและจิตใจนอกจากนี้ยังช่วยลดความวิตกกังวลในชีวิตประจำวันและเสริมสร้างความหวังและแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อไปในทุกวัน แน่นอนว่าการรักษาความสัมพันธ์ในวัยชราไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปบางครั้งอาจต้องใช้ความพยายามและความอดทนแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับคุ้มค่ามากยิ่งกว่าที่เราคิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกลายเป็นแรงผลักดันให้เรายังมีชีวิตชีวามีความหวังและรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังเต็มไปด้วยความหมายทุกการสบตาการรอยยิ้มหรือคำพูดเล็กๆน้อยๆล้วนเป็นสิ่งที่เติมพลังให้แก่จิตใจและความรู้สึกที่ซึมซับไปด้วยความรักและความเข้าใจ ในที่สุดแล้วการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ในวัยชราคือการดูแลหัวใจของเราเอง พร้อมกับการเปิดใจรับความรักและความอยากเข้าใจจากผู้อื่น ซึ่งเป็นของขวัญล้ำค่าที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่อาจจะดูเหมือนนิ่ง และเงียบงันนี้ไปด้วยความสุข และความสงบใจขอบคุณทุกคำและทุกการกระทำที่ทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียว เพราะในความสัมพันธ์เราได้พบกับความหมายของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง